หนุ่มเมืองยศ
ครับสวัสดีครับ
อ่าเป็นจังไดสายด่วนมาแม่นคักแท้ศูนย์ตัวเดียวโคโล
นะครับ
พลาดไป
มั่นใจผม
ตัดให้คักโพดศูนย์หาเจ็ดตัวเดียวเม็ดเดียวโอ้เสียดายหลาย
ตอนแรกผมมาเดียวนั่นในสูตรนั่นเขานำดีๆสาววันหน้า
จ้า
สูตรที่เขานำเด็กคู่เดียวมันได้หกเจ็ดเด็ดอันผมจับเลขศูนย์มาใส่ศูนย์หกเจ็ดนั่น เต็มเหยียดเลย
โอ้ เสียดายเด้เนาะ
แต่ว่า มันไม่หากับหกติดมาเข้ากับเจ็ดนี่
จ้าเฮาได้เว้ากันอยู่เด้เนาะอันในคลิปเนาะ
แม่นครับ
ได้ตัดให้น้อยหางอ๋อก็ฟันให้คักให้แน่เนาะศูนย์ห้าเจ็ดปานนี้แหมมันออกเจ็ดศูนย์หก
ใช่ ผมเป็นศูนย์หกเจ็ดยังใช่หรอเมียผมนี่เขาสูตรนั่นล่ะสูตรสูตรที่เขาเคยนำมันดีๆน่ะนั่นว่าพอดีรักร้อยเขาก็มีศูนย์อยู่แล้วมาจับศูนย์หกเจ็ดกันเลย เต็มเหยียดเลยประมาทโพด
อืมมันตัดน้อยหางโพดเนาะเอาบ่เป็นหยังสู่ต่อเฮาสู่ต่อเลือดนักสู้
ครับ
แต่ก็ ถือว่าเลขสายวิ่งอันเลขวิ่งสายด่วนเฮาเม็ดเดียวศูนย์นี่ก็เข้าแล้วเนาะ
ครับไปเดินยกตรงนี้กำลังเดิน
ตัด จ้าตัดให้อย่างดีสาบานาตัดให้หาศูนย์ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ออกศูนย์หกไปจังสันสามตัวโคโลเม็ดเดียวเนาะ
เรียกว่ากันเอาสูตรเกินมันมาจับเลยของผิดไปของผิดว่าผ่าน
อืม อืม จ้าแต่ว่าวิ่งตาเฮาหลุดเนาะ
มันได้มัน ครับ
จ้า
อบตนี่ลดมาหลายงวดแล้ว
อืมให้จอบดีๆคือสายด่วนคือพระเอกเนาะเลขสายด่วนนี่เป็นพระเอกก็ว่าได้
ครับ
จ้าเดินดีหลายงวดก็ถือว่างวดแรกของปีก็เอ้าเลขวิ่งกับเขาอยู่แต่เสียดายแค่เลขจับคู่เฮาพลาดเนาะ
ครับพลาดเสียดแต้ม
เฉียดแต้มเดียวแปดสามสามแปดก็ดังคักดังแน่
โอ้ยขนาดผมมานากินสูตรนั่นเลย
อืมเอ้าบ่เป็นหยัง
สูตรที่เขาเนี่ยก็คู่คู่เดียวคู่เดียวนั่น
อืม
มันได้หกเจ็ดกับเจ็ดเจ็ดตัวร่องมันเจ็ดเจ็ด
อืม
ตัวเด่นมันหกเจ็ดวันนั้นผมเอาศูนย์มาหนีก็เข้าละเลข
แม่นเอ้าบ่เป็นหยังสู่ต่อเฮาก็ถือว่าเลขออกปุ๊บต่องวดเลยเนาะนี่เนาะปล่อยเลขวิ่งไปต่องวดเลย
ปล่อยเลยครับห้านาทีเนาะตามมันหน้า
แม่นห้านาทีเลขออกห้านาทีออนเมืองยศ
ฟังสำคัญถึงห้านาทีผมปล่อยเลยผมบ่กักแล้ว
ค่ะไปกะสันตามต่อเฮาสิเป็นเลข
ปล่อยไปเลย
เลขวิ่งก่อนเนาะอันดับแรกก็คือสิเลขวิ่งสายด่วนกับเลขวิ่งอมตะเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับเอาวิ่งไปก่อนนะครับไปเพิ่นพิจารณาเบิ่ง
จ้ะ
นะครับ
งวดนี้
อันนั้นปล่อยก็เดี๋ยวเพิ่นปฏิว่ามาหลอกกันเนาะ
จ้ะ
ก็เลยนี่
ค่ะ
ผมก็เคยส่งให้ตลอดเลยล่ะเพราะว่าเลขออกปั๊บผมก็ส่งครับแต่เวลาเขามาตรงกันนี่คือ
แม่น แม่นแม่นค่ะมื้อนี้ก็มื้อสันวันดีแต่ว่าเลขงวดนี้สิออกวันที่สิบเจ็ดเด้ค่ะมันตรงกับวันครูเพิ่นก็เลยเลื่อนไปวันที่สิบเจ็ด
ครับ
จ้ะไปตามต่อสิบเจ็ดมกราคมหกเก้า
ครับสำหรับวันที่สิบเจ็ดมกรานะครับวิ่งอมตะนะครับก่อนขาดว่าได้นะครับ
จ้ะ
เพราะว่ามันมันทางมันนี่สองสามงวดแล้ว
จ้ะ
มันเดิน
ค่ะ
เอางวดนี้ วิ่งอมตะครับศูนย์กับเจ็ดครับ
ศูนย์กับเจ็ดค่ะ
ครับ
ศูนย์ไม้คือเก่าบ่ทิ้งตัวนี้
ครับมันได้ยังสั่นเนาะ
จ้ะค่ะ
นี่เขาว่าสายด่วนครับนี่ด่วนครับนี่ครับหาหน้าที่หลังเลขออกครับ
จ้ะสายด่วนอีดีเนาะ บาดที่นี่สายด่วนเฮางวดนี้พระเอกช่อง
เอา สายด่วนครับหาครับงวดนี้
จ้ะ เอ้าพี่น้องเอ้ย คือมันสิกอดคอกันมาเนาะจับใส่กันได้บ่น้อนี่เนาะกับสายอันกับวิ่งอมตะนี่เนาะ
เดี๋ยวครับครับไอ้สูตรจับคู่น่ะเดี๋ยวผมนี่ก่อนผมผมวันได้เฮ็ดผมเอาตัวนี้ก่อนปล่อยก่อน
จ้ะก็ปล่อยไปก่อนคือเลขวิ่งเดี๋ยวก็สิว่าจังซั่นจังซี่เพราะว่าคือว่าล่ะเนาะเลขมันสูตรเดียวกันซะใดบูเซียนแต่ละเซียนมันก็มาชนกัน
ผมบอก ครับ ครับงวดผมก็ต้องให้สาววันหน้าเอ้ยบ่เกินสิบนาทีหรือห้านาทีเลยมื้อนี้เอาด่วนเลยเอาห้านาที
แม่น จ้ะมื้อนี้ด่วนเลยเลขออกปึ๊บปล่อยปั๊บเลยสำหรับเลขวิ่ง
ครับ
เนาะ
ครับ
ที่รอคอยก็คือจับคู่คันผู้ใด
ครับ
รอคอยก็ตามต่อแต่บ่โดนดอกเดี๋ยวทางออนมือยกก็ปล่อยแต่ว่าถ้าเพื่อนบ้านก็ไปตามเบอร์โทรแม่นบ่ ผู้ใดอยากได้
ครับแต่ว่า
จ้า
สำหรับเพื่อนบ้านตอนนี้ก็สายวิ่งสายแลนสายลูด
จ้า
บ่สั่งคนผิดหวังครับแต่ว่า
ค่ะคัน
ตกรีบรีบเอาตัวลูดตัวฟันตัวเจาะอย่าพลาดนะครับสองวันมัน
จ้า จ้า ค่ะ ค่ะ จ้าคันผู้ใดอยากฟังโขงไปเพื่อนบ้านก็ตามเบอร์โทรได้เลยเพราะว่าปักให้เนาะอยากคุยหยังส่วนตัวก็คือโทรหาออนเมืองยศได้โดยตรงเนาะค่ะ จ้าคือคือคลิปนี้ต้องงวดกับเป็นเลขวิ่งสายด่วนกับเลขวิ่งอมตะแค่นั้นเนาะค่ะ
นี่ครับ
ให้ได้ว่าสามตัวแตกเด้องวดสิมานี่จับทางให้มันถือค่ะโอ้เฮา
ครับแล้ว
สู้อย่าให้น้อยหางหลายอย่าให้บนตัวเดียว
ผมพูดประมาทกันผมบอกศูนย์หกเจ็ดเขากัน เรียบร้อยแล้วครับเมื่อนี้
เนาะ
กระทั่งเพี้ยนก็พ่อได้ยิ้มจังน้อยอยู่ดอกได้นี่อยู่
ได้ปนอยู่แม่นบ่ค่ะนี่ล่ะคันฝันคันฝันบ่เว้าสู่ฟังเป็นจังซี่ล่ะ
ได้ลอตเตอรี่ โอ้อีหลีครับบ่ได้บ่อีหลี
อืมอ้อหนุ่มเมืองยศฝันเด้อค่ะงวดนี้ฝันถึกหนึ่งหกแต่บ่ได้เว้าสู่กันฟังเพราะว่าเพิ่นก็ยาก แต่ดีใจนำคันหมานคันโชคเนาะ
ครับ ครับ
แสดงว่าดวงมาแล้วดวงออดีปีเนี่ย
ครับ
ให้ได้ว่าได้เฮเนาะค่ะ
ครับ
เอาสู่กันไหมสำหรับผู้มักฝั่งโค้งโทรหาได้โดยตรงเนาะ
ครับพอดีละมื้อนี้เลยครับ
จ้าแม่นมื้อนี้ละขามโค้งไปอีกกากันผู้ใดสนใจก็ตามเบอร์โทรเด้อสามนาปักไห้นะศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง ศูนย์อหนุ่มเมืองยศโดยตรงคลิปนี้ก็เอาตัวเลขวิ่งสายด่วนกับวิ่งอมตะไปก่อนของงวดวันที่สิบเจ็ด เนาะค่ะมกราหกเก้าปล่อยตองวดเลยเลขออกปุ๊บปล่อยปับ เนาะค่ะเอาอฝากหยัง
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องเนี้ยสุดท้ายนี่
ครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับ เอฟ ซี เนาะที่ไปเที่ยวลาวนะครับก็มือสมหวังแน่บ่สมหวังแน่นะครับแต่ว่าสายวิ่งของผมนั่น ถือว่าบ่ทันพลาดนะครับช่วงครับผู้มักโลดนะครับ
จ้ะ ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณกับคนหลายๆนะครับลงไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า สวัสดีค่ะ ค่ะ มาตามต่อจ้ะสายด่วนเนาะค่ะ เลขวิ่งสายด่วนทั้งออนเมืองยศโอ้แม่นเขาอีหลีพี่น้องมังหันให้ศูนย์ออกศูนย์หกจ้ะปล่อยต้องงวดแล้วค่ะเลขออกปุ๊บปล่อยมาเลยค่ะสิบเจ็ดมกราคมหกเก้าวิ่งอมตะวิ่งไปที่ศูนย์กับเจ็ดบนล่างเด้อแต่ถ้าวิ่งสายด่วนพระเอกของช่องคือห้าเม็ดเดียวบนล่าง ให้เบิ้งงวดวังหันพี่น้องคะนี่งวดวังหันให้ศูนย์เม็ดเดียวโคโลออกศูนย์หกแต่เพิ่นจับคู่พลาดพี่น้องค่ะทางอหนุ่มเมืองยศจับคู่ให้เดี๋ยวเปรียบเทียบทั้งงวดเก่างวดใหม่ให้เบิ่งพร้อมเนาะค่ะนี่เพิ่นฟันขาดค่ะโพดพี่น้องชุดฟันขาดเนาะนี่เม็ดเดียวโคโลศูนย์ห้าเจ็ดกับแปดสามบาทที่นี่ที่สาบานาตัดให้เพิ่นให้ศูนย์ห้าเจ็ดแม่นบ่สาบานาเลยตัดให้เป็นห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์เจ็ดมันออกศูนย์หกพี่น้องค่ะคือเลขวิ่งสายด่วนเม็ดเดียวแล้วนี่บนล่างนี่เดินดีหลายงวดติดเลยเด้อขามปีมาเลยแต่วิ่งอมตะหลุดมาหลายงวดแล้วจ้ะจอบเบิงรอจับคู่บันนี้จับคู่ให้เด้อหรือว่ามักจังสี่กะศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่ห้าเจ็ดเจ็ดห้านี่จับใส่จังสี่ก็ได้ลองจับใส่อ่าวิ่งเด่นอมตะเบิงจ้ะก็ถือว่าสายด่วนเลขวิ่งเพิ่นยังสุดยอดอยู่จ้ะตามต่อเลยพี่น้องเงยเลขออกปุ๊บปล่อยมาปรับจ้ะสำหรับออนเมืองยศฝากกดไลค์กดแชร์น้ำจ้ะผู้ใดอยากไปเพื่อนบ้านทำโทรตามเบอร์โทรเด้อศูนย์เก้าหกหกสามเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์บินข้ามฝั่งโขงไปเลยจ้ะหรือผู้ใดอยากสอบถามโดยตรงหรืออ่ารัฐบาลไทยก็โทรหาเพิ่นได้โดยตรงโอ้ เอฟ ซี โทรหาเพิ่นหลายเด้อค่ะสนั่นหวั่นไหวคือกันจ้ะก็ถือว่าอหนุ่มเมืองยศนี่ให้น้อยหางแล้วจ้ะวันนี้เฮงๆปังๆรวยๆค่ะสิบเจ็ดมกราคมหกเก้าปล่อยมือวันที่เลขออกเลยนี่สองมกราคมหกเก้านี่มือเลขออกปล่อยต่องวดเลยจ้ะเอารวยๆค่ะรอจับคู่ค่ะคลิปนี้ไปละจ้ะสวัสดีค่ะ